สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Aujourd'hui, nous allons apprendre les pronoms réfléchis.
Les pronoms réfléchis.
Les pronoms réfléchis.
Les pronoms réfléchis ก็คือบ่งบอกถึงการทำอะไรของตัวบุคคลที่กำลังพูดนั้นนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรให้กับตัวเขานะคะ จะเป็นเหมือนกระจกส่องมาถึงตัวบุคคลที่พูดนั้นๆ ถึงประธานที่พูดนั้นๆนะคะ
Sujet.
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 Sujet ก็คือประธานนะคะ
Réfléchis.
Réfléchi.
Réfléchis.
Réfléchi ก็คือกระจกที่ส่องมาถึงตัวประธานนั่นเองนะคะ
Je.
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 Je ประธานเป็น je นะคะ ก็คือตัวเรานะคะ
Me.
เราจะใช้ me นะคะ
Me.
Me ค่ะถ้า me อยู่หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น m apostrophe นะคะ
Tu.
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 Tu ถ้าประธานเป็น tu นะคะ ก็คือเป็นเขาเป็นเธอนะคะ เราจะใช้
Te.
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 Te นะคะ และถ้า te อยู่หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเปลี่ยน te เป็น t apostrophe นะคะ
Il, elle, on.
Il, elle, on.
Il, elle, on.
Il, elle, on นะคะ ถ้าประธานเป็นเขาผู้ชายเขาผู้หญิงและเป็นเรานะคะ เราก็จะใช้
Se.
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 Se และถ้า se อยู่หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น s apostrophe นะคะ
Nous.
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 Nous ถ้าประธานเป็น nous ก็คือพวกเรานะคะ เราจะใช้
Nous.
Nous เหมือนเดิมนะคะ จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ nous.
Vous.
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 Vous ถ้าประธานเป็น vous ก็คือพวกคุณนะคะ หรือว่าคุณนะคะ เราก็จะใช้
Vous.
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 Vous เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับ nous นะคะ จะไม่เปลี่ยนนะคะ
Il, elle.
Il, elle.
Il, elle.
Il, elle ถ้าประธานเป็น il พวกเขาผู้ชายที่มีหลายคนนะคะ และก็ elle พวกเขาผู้หญิงที่มีหลายคนนะคะ เราจะใช้
Se.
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 Se นะคะ และถ้า se อยู่หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น s apostrophe นั่นเองนะคะ และส่วนมากจะอยู่ติดกับประธานนะคะ และก็จะใช้กับคำกริยาที่เป็น verbe réfléchi นะคะ ก็คือคำกริยาที่เป็น verbe réfléchi นะคะ อย่างคำกริยาเช่น
Se lever.
Se lever.
Se lever.
Se lever นะคะ ก็คือลุกขึ้นก็เป็นการตัวเขาเองลุกขึ้นนะคะ
Se réveiller.
Se réveiller.
Se réveiller.
Se réveiller ก็คือตื่นนะคะ ก็คือนอนแล้วรู้สึกตัวขึ้น ก็คือรู้สึกตื่นขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
Se laver.
Se laver.
Se laver.
Se laver ก็คืออาบน้ำค่ะ ก็คือเราอาบน้ำให้กับตัวของเราเองค่ะ
Se coucher.
Se coucher.
Se coucher.
Se coucher ก็คือนอนค่ะ
Se sentir.
Se sentir.
Se sentir.
Se sentir ก็คือได้กลิ่นรู้สึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันเลยค่ะ
Je me lève à 7 heures du matin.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  ก็คือฉันลุกขึ้นจากที่นอนตอน 7 โมงเช้านะคะ
Tu te réveilles à 8 heures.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  ก็คือเธอตื่นลืมตาขึ้นรู้สึกตัวขึ้นตอน 8 โมงนั่นเองนะคะ
Il se lève de table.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  เขาผู้ชายนะคะ ลุกขึ้นจากโต๊ะนะคะ
Nous nous lavons tous les matins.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  พวกเรานะคะอาบน้ำในทุกๆเช้านะคะ
Vous vous cachez dans la forêt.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  พวกคุณนะคะซ่อนตัวอยู่ในป่านะคะ
Ils ne se sentent pas bien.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  พวกเขาผู้ชายนะคะ รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่สบายนะคะ วันนี้เราก็นำ Les pronoms réfléchis นะคะ มาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพบเจอแต่ความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.
Merci, au revoir.